นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เทพบุตรล่าสวาทแต่งโดย Anutta ตอนที่สิบแปด พิษินีเลือกที่จะทำอาหารกลางวันแบบง่ายๆมารับประทานเอง ในที่ทำงานในห้องพักพยาบาลที่อยู่ด้านในเพื่อไม่ให้รู้เห็น ไม่อยากเป็นขี้ปากของบรรดาเหล่าพนักงานที่ชอบกินเผือกร้อนๆเป็นอาหารเสริม เธอไม่ได้เจอใครเลยไม่ว่าจะเป็นสืบศักดิ์เลขาของเขาหรือแม้แต่ตัวของเจคอบเอง แต่ก็ยังเคยได้ยินพวกพนักงานบางคนที่ตั้งใจเข้ามาพูดในห้องพยาบาล เหมือนจะเข้ามาสืบเรื่องของเธอว่ายังเห็นซีอีโอเทพบุตรมาทำงานตามปกติ ทำให้หญิงสาวได้แต่ทอดถอนใจว่ามันก็ดีแล้วนี่นาที่เธอจะไม่ต้องเจอกับเขา หรือผู้ชายสารเลวคนนั้น จะไม่เข้ามาก้าวก่ายกับชีวิตส่วนตัวของเธออีก ป้าบัวผันยังถามเธออยู่ทุกวี่วันเพราะกลัวว่าเธอจะรู้สึกอึดอัดในที่ทำงานแต่แบบนี้ก็ดีเสียกว่า เพราะถ้าเขายังมาคอยตามราวีเธอแล้วก็เธอจะลาออกแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะว่าไปอันที่จริงเธอเองก็รีบ เริ่มจะมองหาสถานพยาบาลที่ไหนสักแห่งที่เธอจะไปเริ่มต้นใหม่ เพื่อลืมเรื่องราวเก่าๆ วันนี้ศรีนวลไม่ได้มาทำงานเพราะลูกชายวัยห้าขวบไม่สบายกระทันหัน จึงไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่มีคนดูแลจึงหยุด จึงหยุดงาน มันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเธอเท่าไหร่ เพราะปกติเธอก็ไม่ค่อยได้ทำงานมากนัก เสียงโทรศัพท์สายในดังขึ้น ทำให้พิษินีต้องรีบยกหูโทรศัพท์ขึ้นมารับสาย ก่อนที่เธอจะตกใจ เพราะสายที่ได้รับคือเหตุฉุกเฉิน เธอเรียบ เธอรีบเตรียมอุปกรณ์ เพราะอยู่ตัวคนเดียว ส่วนมากเธอจะเตรียมเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว แต่เพราะนี่อาจเป็นเคสวิกฤต หญิงสาวรีบยกกระเป๋าร่วมยาไปกดลิฟต์ และขึ้นไปที่ชั้นผู้บริหาร เนื่องจากสืบศักดิ์เป็นคนโทรมาแจ้งกับเธอด้วยตัวเอง ว่าอยู่ๆแอร์ที่ห้องประชุมดับ ช่างได้รับแจ้งจึงขึ้นไปซ่อมแซมแต่เกิดตกพลัด ตกบันไดลงมา อาจมีกระดูกส่วนไหนหักหรือไม่อีกทีก็อาจไม่เป็นอะไรเลยก็ได้ ใครจะรู้ แต่เมื่อเธอมาถึงสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุ กลับมีคนมุงดูเหตุการณ์กันจำนวนมากมาย ช่างที่ตกบันไดร้องโอดโอยอยู่บนพื้น โดยมีบันไดอลูมิเนียมล้มเคเก้อยู่ข้างๆ พิษินีรีบสวมถุงมือยางเดินดูรอบตัวของผู้ป่วย และขอความร่วมมือให้คนที่ยืนรุมล้อมถอยห่างให้เธอได้ทำงานได้ ที่สำคัญตอนนี้แอร์ยังไม่ติด และคนเจ็บก็เริ่มหายใจไม่ออก ขอโทษนะคะพวกคุณ ช่วยออกกันไปให้หมด อ๋อ คุณสืบศักดิ์ คุณช่วยอยู่ที่นี่กับดิฉันหน่อยนะคะ เธอบอกแล้วก้มหน้าถามคนเจ็บ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ ปวดครับ ปวดมาก ก็แน่ละสิขาของเขามันดูผิดรูปไปเลย น่าจะหัก คุณสืบศักดิ์โทรศัพท์แจ้งรถพยาบาลทีค่ะ เบอร์ตามนี้นะคะ เธอบอกเบอร์โทรอย่างเร่งด่วน แต่มีสติ เพราะเคยชินกับสถานการณ์ฉุกเฉินมาเป็นร้อยๆครั้ง เมื่อเธอตรวจเช็คบาดแผล พบว่ามีเลือดหยดที่ศีรษะของช่างคนนั้นด้วย จึงรีบทำการล้างแผล แต่ส่วนอื่นเธอไม่กล้าแตะต้อง เพราะอุปกรณ์มีไม่เพียงพอ ตอนนั้นเองที่เธอยังเห็นเท้าของใครบางคนที่ยังยืนจังก้า รองเท้าแบรนด์เนม หนังสีดำมันปราบ เมื่อเธอเงยหน้ามองจึงเห็นเจคอบที่ยืนจ้องมองเธอท่าทางของเขายังคงตื่นตระหนก แต่เธอจะไม่รอให้เขาตื่นตระหนกนานนักหรอก ออกไปข้างนอกสิคะ ไม่ได้ยินสิ่งที่ฉันพูดหรือไง เธอทำเถียงเสียงแข็งใส่เขา คนตาสีเขียวแทบไม่อยากจะเชื่อ นี่เธอกล้าดุเขาเลยเหรอเนี่ย เออ คุณสินี เจ้าหน้าที่ต้องการจะคุยกับคุณนะครับ เธอรีบรับโทรศัพท์ ดวงตายังวาวใส่เทพบุตรซีอีโอยังไม่พอใจ เธอรีบบอกอาการคร่าวๆกับทางพยาบาลฉุกเฉินว่าสิ่งที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้านี้เป็นอย่างไรบ้าง พอทางนั้นรู้จะได้ตั้งรับกับสถานการณ์ได้อย่างไม่เสียเวลาเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง พนักงานช่างที่โชคร้ายก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกต้อง แต่อาจต้องพักยาวไปหลายเดือน พิษินีเก็บของกลับเข้าห้องพยาบาล ล้างมือแล้วคว้าผ้าเช็ดหน้ามาซับเหงื่อที่ผุดตามหน้าผากและไหล่ผม ไม่ทันได้เห็นชายร่างใหญ่ที่มายืนอยู่ด้านหลังของเธอเงียบๆ เจคอบ มาหยุดยืนอยู่ตรงนี้สักหนึ่งนาทีได้แล้ว เห็นเธอยืนหันหลัง จึงไม่ทันได้ทำอะไร สีหน้าของเธอไม่สู้ดีเลย ก็คงจะเหมือนเหมือนกับเขานั่นแหละ แวบหนึ่งที่เขาคิดว่าเธอคงหนีไป หรือลาออกไปแล้ว แต่เธอก็ยังอยู่ที่นี่ เขารออะไรบางอย่าง เพราะคำขู่ของเธอที่เขาคิดว่าเธอจะเอาจริงและเขาก็ไม่คิดหนี เพราะเขาเองก็ยอมรับว่าเขาได้ทำมันจริงๆ และพร้อมจะรับผิดชอบแต่สุดท้ายสามวันที่ผ่านมามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ ช่วงเที่ยงเขาไปกินข้าวที่แคนทีนทุกวัน เขาไม่เจอเธอ จะถามใครก็ไม่กล้า แต่วันนี้พอได้มาเจอเธอ มันทำให้เขารู้สึกผิดอย่างมากมายเธอสะดุ้งสุดตัว มาทำไม พอรู้ว่าเป็นใครเธอก็รีบถาม เธอกัดปากตัวเอง เพราะโกรธว่าเธอจะถามเขาทำไม มาหาคุณ เสียงของเขาฟังดูเศร้าสร้อย ไม่ต้องมาดูฉันหรอก คุณชนะแล้วนี่ ฉันเองก็ไม่โง่พอที่จะฆ่าตัวตาย ออกไปนะ ไอ้คนสารเลว เธอคำรามในลำคอ เพราะไม่อยากให้เสียงของเธอเล็ดลอดออกไปข้างนอก คนชนะทำหน้าสำนึกผิด จะด่าจะว่าอะไรผมก็ได้ผมผิดเอง เขายอมรับ แม้ว่าเธอจะชะงักค้างกับคำพูดนั้น แต่เธอจะไม่มีวันเชื่อใจเขา ไม่ยอมพลาดอีกเป็นครั้งที่สอง พิษินีก้าวถอยหลัง เมื่อเขาเริ่มก้าวเข้ามาประชิด ผมเสียใจ ออกไปนะ เธอตวาดลั่น ผมขอโทษ คราวนี้เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ ไปตายซะ เธอบอกเขาอย่างเลือดเย็น เขาถอนใจออกมาอย่างหมดหวัง รู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันโง่เง่าสิ้นดี คิดแต่จะเอาชนะ สุดท้ายเขาก็ไม่อาจลบภาพของเธอไปจากใจได้ ลูกพีช เขาครางชื่อเธอ ลูกพีชตายไปแล้ว ไม่มีลูกพีชที่นี่อีก คนโง่ที่คุณหลอกเอาไปปู้ยี่ปู้ยำ หญิงสาวพูดได้เพียงเท่านั้น เขาก็เข้าประชิดอย่างรวดเร็ว ก่อนจะกดริมฝีปากลงบนกลีบปากนุ่มที่พร้อมจะด่าเขา แม้จะยอมรับสภาพนั้น แม้จะสำนึกผิด แต่เขาก็ยังโหยหาเธอ เขาเคล้าคลึงริมฝีปากนุ่มๆ บดเบียดชิมหาความหวานที่แสนทวินหา มือหนาใหญ่กอดรัดเอวอ่อนแอนเอาไว้แน่น อยากให้เธอรู้เหลือเกินว่าสามวันที่ผ่านมาเขาเอาแต่คิดถึงเธอ อย่างกับคนเสียสติไปแล้ว หวาน หอม นุ่มนวล เธอช่างเป็นลูกพีชที่ทั้งนุ่มและหอม จนเขาไม่อาจลืมเลือนรสชาติหวานนั้นได้เลย จบแล้วนะคะ เทพบุตรล่าสวาท ตอนที่สิบแปด ขออภัยนะคะ มาโดยมันตะปบเท้าตาค่ะ แต่ก็เลยตกใจเป็นระยะระยะเนาะ เหมือนเขาเล่นแล้วเขาอารมณ์ค้างประมาณนั้นนะ ขออภัยนะคะ ที่มันมีเสียงอะไรแปลกๆ แมวเด็กก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ กำลังพุ่งพล่าน ไม่ใช่เด็กธรรมดานะ กำลังจะโตเป็นหนุ่มอะค่ะ อีก ตอบว่าน่าจะสักเดือนหนึ่งน่าจะไปทำหมันได้แล้ว ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปตาฝากเรื่องเดิมนะ เรื่องชมผู้สนับสนุนนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ